ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะพาไปเที่ยวตลาดน้ำวัดสะพานนะครับ ตลาดน้ำวัดสะพานเนี่ยจะเป็นตลาดน้ำเล็กๆ ไม่ใหญ่นะครับ น่ารักนะครับ แต่คนที่มาขายอ่ะก็คือคนพื้นเมืองคนอ่าเป็นคนชาวบ้านในละแวกนั้นเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมีอะไรอร่อยบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน ทีนี้วิธีการเดินทางมานะครับ เรามาทางจากเดอะมอลล์ท่าพระนะครับ ฝั่งนู้นคือเดอะมอลล์ท่าพระ จากเดอะมอลล์ท่าพระเนี่ยมาถึงทางเข้าตลาดน้ำวัดสะพานเนี่ยนะครับอ่าตรงนี้คือถนนราชพฤกษ์นะครับ เรามาจากเดอะมอลล์ท่าพระแล้วเลี้ยวซ้ายเข้ามาถนนราชพฤกษ์ก็จะเห็นป้ายวัดกระโจมทองนะครับ จากในไหว้วัดกระโจมทองเข้าไปเนี่ยก็คือตลาดน้ำวัดสะพานนะครับที่มาของเราเนี่ยเรารถส่วนตัวมาก็สามารถปักหมุดมาได้เลย แต่ถ้าเกิดบางคนอยากจะมารถรถรถเมล์นะครับ ก็สามารถไปขึ้นที่ฝั่งตรงข้ามเอ่อจรัญสามสิบห้านะครับ ก็จะมีรถที่จะมาที่วัดสะพานได้เลยนะครับ เข้าไปที่วัดสะพานได้ ก็สามารถเดินทางกันได้สองสองแบบครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในว่าในตลาดน้ำมีอะไรน่าสนใจบ้าง มีอะไรอร่อยบ้าง ไปดูกันครับ นี้เราก็มาถึงตลาดน้ำวัดสะพานแล้วนะครับ วัดสะพานวัดสะพานนี่ก็เป็นวัดราชนะฮะวัดราชสังกัดสังกัดอ่ามหานิกายมหายานนะครับ แล้วก็จะมีเขาคาดว่าโบสถ์อ่า วัดสะพานเนี่ยนะครับมา เกิดมาตั้งมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วนะครับ โดยเขามีการค้นพบอ่าพระทรายนะครับ แล้วก็พระสามองค์นะครับเป็นหลวงพ่อโตหลวงพ่อกลางหลวงพ่อดำนะครับ แล้วโบสถ์สาอ่าสาธารณสถานของที่เนี่ยเป็นโบสถ์ที่เปิดนะครับ ไม่เหมือนกับโบสถ์ทั่วไปจะมีผนังปิดอะไรปิด แต่นี้จะเป็นโบสถ์ที่เปิดเปิดเลยนะครับ สมัยก่อนเนี่ยนะครับเขา เขาคาดการณ์ว่าจะมีโบสถ์เนี่ยสามหลังติดกันนะครับ แต่จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับมีการบูรบูรณะใหม่ก็เป็นโบสถ์แบบเปิด เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันแป๊บหนึ่งนะครับ จะมีหลวงพ่อโตหลวงพ่อกลางหลวงพ่อดำหลังจากนั้นเราก็จะเดินเข้าไปที่ตลาดน้ำตลาดน้ำจะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก็ไปดูกันว่ามีอาหารอะไรบ้าง มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะนำเสนอให้ดูครับ ไปไหว้พระกันแป๊บหนึ่งครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อุโบสถของวัดสะพานครับ วัดสะพานอ่าวัดสะพานนี่ก็อยู่จะติดกับคลองบางน้อยนะครับ วัดสะพานเนี่ยเชื่อกันว่าเป็นวัดที่เกิดมาตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับ เพราะว่ามีการค้นพบอ่าพระหินทรายนะครับ ใน อุโบสถของวัดสะพานเนี่ยก็จะแตกต่างจากอุโบสถทั่วไปคือเป็นอุโบสถที่เปิดโล่งไม่มีกำแพงกั้นนะครับ เป็นอุโบสถที่เปิดโล่งเลยนะครับ แล้วก็ที่วัดสะพานเนี่ยจะมีพระอยู่สามองค์นะครับ ที่คนนิยมมาอ่านมัสการหรือมากราบไหว้กันก็คือหนึ่งหลวงพ่อโตนะครับ แล้วก็จะมีหลวงพ่อดำอ่าหลวงพ่อกลางนะครับ แล้วก็หลวงหลวงพ่อดำนะครับ อันนี้ก็คืออุโบสถของวัดสะพาน ใครมาเที่ยวตลาดน้ำวัดสะพานเนี่ยนะครับ ก็สามารถเข้ามากราบไหว้มาขอพรมา กราบไหว้ตามศรัทธาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปที่ ตลาดน้ำนะครับก็จะมีตลาดน้ำวัดสะพาน เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะดูว่าราคาเป็นยังไงบ้างมีอะไรน่าสนใจบ้างครับ ไปดูกันครับ ครับตรงนี้ก็คือเอ่อตลาดน้ำวัดสะพานนะครับ ด้านถัดไปก็คือเอ่อคลองน้อยนะครับ ตลาดน้ำวัดสะพานเนี่ยเกิดมาประมาณก่อตัวกันมาประมาณสัก ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ เกิดจากการอ่า ชุมชนนะครับ ชุมชนอ่าประชาชนที่อยู่ชาวอ่าใกล้ๆวัดสะพานเนี่ยนะก็รวมตัวกันนะครับ เอาผักมาขายเอาผลไม้มาขายรวมถึงมีอาหารมาขายก็เลยกลายเป็นวัดสะพานขึ้นมานะครับ ก็เกิดมาประมาณสัก ยี่สิบ ปีแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในวัดสะพานมีอะไรน่ากินบ้างนะครับ นี่เป็นขนมไทยเหรอครับ กล่องละเท่าไหร่นะครับเนี่ย
ยี่สิบอย่างค่ะ
ยี่สิบทุกอย่างเลยฮะโอ้โหไม่แพงนะ อันนี้ทำเองหรือเปล่าครับ หรือหรือรับเข้ามา โอ้โห เจอแล้วนี่ผมอยากซื้อทุกอย่างเลย แต่คงซื้อได้ไม่ไม่ทุกอย่างอันนี้ฮะกล่องละยี่สิบ
เหลือแค่นี้แล้วขายไม่ค่อยสวยเลย
อ่ะ อันนี้ก็คือเจออะไรก็อยากซื้อนะครับ แต่ผมคงซื้อได้ไม่ทุกร้าน เพราะว่ามันมีของน่ากินที่เยอะไปหมดเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึงไม่ใช่ว่าร้านไหนเราซื้อร้านนั้นจะอร่อย ผมคิดว่าคงจะอร่อยทุกร้านนะครับ แต่เราก็ ซื้อได้เท่าที่ซื้อได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อถัดจากร้านถัดจากร้านขนมมานะครับ ก็มาเจอเอ่อ ปลาทอดนะครับ
ไข่ทอด
ไข่ทอด อันนี้กระทงเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบค่ะ
อ๋อกระทงยี่สิบบาทไม่แพงปลาเหรอครับปลาซื้อ
สิบบาท
สิบบาทนะครับโอ้โหร้านนี้ ห่อหมกน่ากินจังเลย
ทอด
ห่อหมกปลาช่อนโอ้ปลาช่อนพอดีผมไม่กินปลาช่อน กระทงเท่าไหร่ครับ
ค่ะอันนี้เจ็ดสิบบาทจ้า
เจ็ดสิบบาทผมขอถ่ายหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
และอันนี้ก็เท่าไหร่เจ็ดสิบบาทเหมือนกัน
อันนี้สี่สิบ
สี่สิบอ๋อ
มีมี
มีมีกะทิด้วยมีกะทิกล่องเท่าไหร่ครับ สามสิบอ๋ออันนี้ก็คือตลาดที่อยู่ใน วัดตลาดน้ำวัดสะพาน
ราชพฤกษ์
ราชพฤกษ์มีก๋วยเตี๋ยวเป็ดด้วยเหรอครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดชามเท่าไหร่ครับพี่ ก๋วยเตี๋ยวชามห้าสิบบาทนะครับ อันนี้เป็นร้านบ้าบิ่นนะครับ ก็อยู่ในตลาดน้ำวัดสะพาน ขายเป็นไงกล่องละยี่สิบบาทเลยครับโอ้น่ากินจังเลยเดี๋ยวผมแวะมาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวแวะมาอุดหนุน ขายทุกวันเสาร์อาทิตย์แหละครับ ตลาดเปิดประมาณกี่โมงครับ เจ็ดโมงเจ็ดโมงแปดโมงถึงบ่ายสองโอเคครับโอเคอันนี้เป็นบ้าบินทำสดๆเลยนะครับหันหันมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงข้ามบ้าบินนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ก็จะเป็นพวกผักผลไม้นะครับ อันนี้ที่ก็จะเป็นของ ชาวบ้านในแถวเนี้ยนะครับ ที่เอามาขายนะครับ ก็จะเป็นมีพวก ผักต่างๆอันนี้ปลูกเองหรือรับเข้ามาอีกทีครับพี่
ปลูกเองด้วยค่ะ
รับเข้ามาด้วยปลูก
มีบางส่วนค่ะ
โอเคได้ครับ ก็มีเยอะกล้วยกล้วยน้ำว้าขายหวีเท่าไหร่ครับ
สามสิบบาทจ้ะ
กล้วยน้ำว้าสามสิบอ๋อโอเค
หน่อไม้ก็เห็นไหมนี่
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมขอถ่ายนิดนึง หน่อไม้ขายยังไงอะครับ
สี่สิบบาทจ้ะ
เท่าไหร่นะ
สี่สิบค่ะ
อันนี้ปลูกเองหรือเปล่าฮะ
ไม่ค่ะปลูกเอง
จริงเหรอ
พี่สาวปลูกเองดี
อ๋อ
อันนี้ก็มีหน่อไม้นิ้วด้วยเห็นไหมหน่อไม้นิ้ว
อ๋อ อันนี้เท่าไหร่สี่สิบอ่ะเอาถุงหนึ่งฝั่งนี้ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับชามละสี่สิบบาทห้าสิบบาทเกาเหลาห้าสิบบาทเจ็ดสิบบาทราคาก็โอเคครับ อ๋ออันนี้อันนี้มะม่วงอะไรมะม่วงดองเหรอครับอ๋อลูกเกดดองเองเหรอครับอันนี้ลองครับเท่าไหร่ครับถุงเท่าไหร่ฮะ
สามสิบบาท
อ้าวถุงละ
แสนไหม
เอาถุงละนี่ปลูกเองหรือเปล่าครับอ๋อ อ๋อกะเพราโหกะเพรานี่กำเท่าไหร่ครับ อันนี้สิบบาท ฟักนี่เท่าไหร่อ่ะฟักขายยังไงครับโลเท่าไหร่ โลละยี่สิบอันนี้ถึงโลไหมครับลูกนึง เกินโลกว่านะอ๋ออันนี้ก็อันนี้ก็คุณปลูกปลูกเองหมดเลยใช่ไหมครับ อ๋อครับ นี่ก็เป็น ของวัดสะพานนะครับบางสิ่งบางอย่างก็เป็นของชาวบ้านปลูกเองนำมาขายนะครับราคาก็โอเคอยู่ครับอันนี้ก็จะเป็น ข้าวโพดข้าวโพดนี่ต้มฝักเท่าไหร่ยี่สิบบาทเหรอครับอ๋อพวกผักพวกนี้ปลูกเองหรือรับมาขายเองอ๋อรับมาขายเองขอบคุณมากครับก็เป็นร้านข้าวแกงนะครับมีคนมุงกันมากเลยเดี๋ยวเราอาจจะกลับมาซื้ออีกทีหนึ่งนะครับ น่าจะอร่อยอยู่ อ๋อมีแกงหลายอย่างเลยนะฮะ
เอาแกงหมู
นี่ขนมอะไรฮะขนมกรอบแตก กรอบแตกนะฮะกรอบแตกกล่องเท่าไหร่อะครับ อ๋อเดี๋ยวผมกลับมาดูอีกทีนึง ขอบคุณมาก ตรงนี้ก็จะเป็น ขนมไทยนะฮะนี่ขนมไทยทำเองเหรอครับพี่กล่องอ๋อหวานน้อยกล่องเท่าไหร่ครับ อันนี้อะไรเนี่ยฟักทอง อ๋อฟักทองที่เป็นขนมโบราณนะอันนี้ขนมอะไรอะครับ
ขนมด้วง
ขนมด้วง
อันนี้ขนมชั้นใบเตยบางที
อ๋อสามชั้นใบเตยอบอันนี้ขนมอะไรนะขนมด้วง อ่ะลองดูสักอันหนึ่ง
มีข้าวเม่ามีหยกมณีมีเปียกปูนค่ะ
กล่องเท่าไหร่นะพี่
กล่องละยี่สิบค่ะ
อ่ากล่องละยี่สิบคือของเรานี่แพ้สีสันนะฮะ อะไรที่มันมีสีสันสีแดงสีส้มอะไรนี่ชอบฮะซื้อหมดเลยนะครับโอเคไม่เอาครับพี่ครับ ครับมาถึงแล้ว มีไส้กรอกอีสานนะครับกล่องละสี่สิบบาท ขอถ่ายนิดนึงครับพี่ อันนี้ก็จะเป็นผัดไทยนะครับผัดไทยนี่ก็เป็นของ ชาวบ้านนะครับ ที่มาขายที่นี่ ผัดไทย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาไว้ที่ร้านเลยกัน
ถ้าสั่งนี่คิวอีกนานไหม
ต้องสองคิวค่ะ อีกสองคิวนะคะ
อันนี้ก็เป็นสาคูปากหม้อใช่ไหมครับ ชุดชุดละเท่าไหร่ครับ
บาทครับ
อ๋อสามสิบบาทก็ไม่แพงนะครับ ขายทุกวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมฮะ
เสาร์อาทิตย์วันนักขัตฤกษ์ครับ
อ๋อเสาร์อาทิตย์กับวันนักหยุดขัตฤกษ์ครับโอเคครับ หลุดจากทางขนมตรงนี้เราก็จะมีโซนขนมค่อนข้างเยอะตรงนี้ก็เป็นขนมตรงนี้ก็จะเป็นก๋วยจั๊บนะครับอ่าสี่สิบพิเศษห้าสิบนะครับ อ่าแต่ตอนนี้เราสั่งผัดไทยไว้แล้วเดี๋ยวเราจะเอาผัดไทยเพราะว่าเราจะมีร้าน ข้าวร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนี้ร้านหนึ่งนะครับตรงนี้ก็ชื่อร้าน อ่าที่มีต้มยำกุ้งนะครับกะเพราหมูสับ สี่สิบต้มยำกุ้งร้อยหนึ่งหมูทอดกระเทียมห้าสิบบาทราดข้าวราคาก็โอเคนะครับกลางๆนะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้ขนมหวานและช่องสิงคโปร์นะครับสามสิบห้าบาท นะครับก็น่ากินอยู่นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นส้มตำ ตรงนี้ก็จะเป็นส้มตำน้ำตกนะครับ ขายดีไหมครับช่วงนี้ขายดีขอให้ขายดีๆครับจะมีส้มตำน้ำตกครับนี่ก็
ของฝรั่งมันมัน
ผ่านอันนี้ก็จะเป็นข้าวขาหมูนะครับ โอ้ข้าวขาหมูเนี่ยผมมีไงใส่ถุง เดี๋ยวเราต้องซื้อกลับบ้าน
ลองคะ
อ่าเดี๋ยวผมซื้อกลับบ้านดีกว่าครับ
ไม่
ตอนนี้กูดหมูสเต็กนะครับโอ้โห
โอ้ย
อ๋อคนละร้านเนี่ยอันนี้อะไรขนมจีน
ค่ะ
ขนมจีนอะไรเนี่ยครับ อ๋อยาไก่ขอดูหน่อยนะฮะ
ค่ะ
อ๋อนี่แกงเขียวหวานไก่เลยครับ
น้ำยา
น้ำยาอ๋อน่ากินจังเลยอ่ะเฮ้ยน่ากินว่ะเดี๋ยวอาจจะแวะมากินอีกทีนึงนี่อันนี้มาจากสวนเองเลยหรือเปล่าครับ
จ้า
อันนี้พริกขี้หนูถุงเท่าไหร่อะครับ
สิบบาทจ้ะ
อ๋อสิบบาทพวกนี้สิบบาทมาเลย
จ้ะ
มันอันนี้นี่อะไรเนี่ย
มะนาวแต่มะนาวยี่สิบ
มะนาวอะไรอะครับ ทำไมมัน มะนาวหอมทำไมมันใหญ่จังเลยอะ อ๋อเหรอ แหมมะนาวที่บ้านเราก็บานเลย อ่ะลองดูเอาไปเดี๋ยวไปบีบกินอย่างนี้อันนี้สิบบาทอันนี้ยี่สิบบาทอ่า อันนี้ของคุณพี่ก็ปลูกเองใช่ไหมครับ
ค่ะหัวละพากะเพราห้าบาทจ้ะ
อ๋อ
สวนจ้ะ
ครับตรงนี้ก็คือสส่วนหนึ่งของวัดสะพานวัดสะพานจะมีสองส่วนส่วนเนี้ยก็จะเป็นขนมค่อนข้างเยอะนะครับขนมกับอาหารนะครับแต่เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นเดินไปข้างนอกเดิน นะครับก็จะมี เป็นตลาดอีกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรขายบ้าง ครับขนมเบื้อง
นี่ก็สิบบาทค่ะ
ชิ้นละสิบบาทนะครับขนมเบื้องชิ้นละสิบบาทเดี๋ยวแวะมาอีกทีนะครับเต็มไปหมด
จ้าจ้า
นะครับแล้วก็มีที่มาไกลหน่อยนะฮะมาจากบางรักเฉาก๊วยบางรักยี่สิบบาทกล่องเท่าไหร่ครับข้าวเหนียวมะม่วง
กล่องละหกสิบค่ะ มีราคา
อ๋อกล่องละหกสิบเอ๊ะนี่มะม่วงกวนกล่องเท่าไหร่ครับ
กล่องละห้าสิบค่ะใส่ไหมยัง
อ๋อ สายไหมอยุธยาขอถ่ายนิดนึงครับชุดเท่าไหร่ครับสายไหมอยุธยาสี่สิบอ๋อไม่แพง ไม่แพง สามชุดร้อยอะฮะโอ้ไม่แพงเนาะ นี่ก็เป็น ร้อยเส้นอันนี้ร้อยเองเลยใช่ไหมครับ เค้ก เค้ก ถ่ายหน่อยนะครับพี่
ยินดีครับ
เป็นคุกกี้นะครับเป็นเค้กกล้วย
ครับ
อ่าอันนี้ฟาเนเซียกล้วยหอม
ผสมกล้วยหอมทั้งร้านเลยครับคุกกี้ก็เป็นคุกกี้กล้วยด้วยครับ
อ๋อชิ้น ชิ้นละสามสิบบาท จากทางเดินเข้ามานะครับร้านหมูมุมเลี้ยวก็จะเธอเลย ป้ายของ
กล้วยของขวัญครับ
กล้วยของขวัญกล้วยของขวัญโอเค
ใช่ครับ
ยังมีอีกนะครับครับอันนี้ก็จะเป็นโอปันยากินะครับ หนึ่งชิ้นเจ็ดบาทสามชิ้นยี่สิบโอ้ก็ไม่แพงนะ มีไส้อะไรบ้างครับเนี่ย
ทั้งหมดมีเจ็ดไส้
อ๋อชิ้นละเจ็ดบาทหมดเลยเหรอฮะ
ช็อกโกแลตอย่างเดียวที่
อ๋อแล้วอย่างอื่นนะครับ
อย่างอื่นก็ถ้าหกชิ้นก็คือจะสามก็หกบาท
อ๋ออย่างอื่นหกบาทเฉพาะช็อกโกแลตอย่างเดียวเจ็ดบาท
ถ้าซื้อหกชิ้นขึ้น
แปดบาทค่ะเพราะว่าช็อกโกแลตของเราทำเองนะคะทั้งตัวแป้งและตัวไส้นะคะใส่เป็นช็อกโกแลตชิพค่ะ
อ๋อ แปดบาท อ๋อได้ขอบคุณมากราคาดีมากเลยนะไม่แพงอันนี้นะฮะซองที่ห้าบาท
ค่ะ ใช่ค่ะทองม้วนน้ำตาลโตนดนะคะ
ม้วนน้ำดังตะโนครับ
น้ำตาลโตนดม้วนเหรอครับ
ของเพชรบุรีครับ
ค่ะ
อันนี้คือน้ำตาล
เอ่อเป็นทองม้วนค่ะ
อ๋อ
น้ำตาลที่ทำจะใช้เป็นน้ำตาลโตนดแท้นะคะ
อ๋อไม่ไม่เคยกินเดี๋ยวอุดหนุนอันนึง
แล้วก็ ค่ะ อันนี้เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวที่ดูครับผมเดี๋ยวลองชิมดูก่อนอ๋อไม่ผมไม่ชิมเอาเลยผมซื้อเลย ได้มาลองชิมอันนี้
ทำเองอะครับทำเอง
เท่าไหร่ยี่
เราทำเองนะคะลองทานดูค่ะ
ลองทำที่ห้าบาทอันนี้ก็เหมือน
ค่ะ
งานวัดนะร้านปืนหมายถึงว่าเรายิงตุ๊กตาตัวไหนหล่นก็ได้ตุ๊กตาตัวนั้น ลองดูสักทีครับ มาแล้วชุดเท่าไหร่ครับ ยี่สิบบาท นี่ใกล้ๆกับ ริมน้ำก็จะมีร้านขนมปลากิมไข่ขาวอันนี้ หมดเลย สองชุดห้าสิบเลยครับอ๋อขนมจากนะครับอันนี้อะไรเนี่ยครับ
ข้าวหลามฟอย
ฮะ
ข้าวหลามถ้วยฟอย
ข้าวหลามถ้วยฟอยเหรอเออไม่เคยกินเลยถ้วยเท่าไหร่อะครับ
ยี่สิบห้าบาทพี่
โอ
มันจะฉ่ำๆ
้ เลออ่ะสองถ้วยไม่เคยกินเลยอันนี้อะไรครับ
มีขาวกับดำ
อันนี้ดำข้าวเหนียวดำอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารเหนือนะครับร้านอาหารเหนือนี่ก็จะอยู่ติดกับแม่น้ำน้อยเลยนะครับอ๋อจะมีพวกแกงเขียวหวาน อันนี้อันนี้แกงฮังเลเหรอครับ
ฮังเล
อ๋ออันนี้อะไรอ่ะ
นี่ข้าวซอยไก่ครับ
ข้าวซอยไก่นี่แกงเขียวหวานเป็นพวกขนมจีนใช่ไหมครับแล้วก็มีข้าวด้วย บอกนะ
อันนี้เขาให้มาฟรี ทดลองชิมดูก่อน
เรากินดูนะเรากิน อืม เออผัดไทยน่าอร่อยวะโม่
อืมก็กินได้อร่อย กินได้
หวานไหม
ไม่หวานมาก
ไม่หวานมาก
เนี่ยอ่ะถ่ายรูปกินได้
อ่ะ มีมีทองคำเปลวด้วย
อืม
กินได้
มันคืออะไรอ่ะ
กินแล้วได้บุญ ยี่สิบบาท
อร่อยปะ
หอมอ่ะ
หรอ
เขาเรียกอะไรอะไร เอามา
ไอติมโบราณ ขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ
ค่ะ วันหยุดน่าจะขัดตลอดก็ขายนะคะ
อ๋อ
เป็นไงไอติม
อร่อยเดี๋ยว
เขาก็อืม
ได้อยู่ นี่ก็จะเป็นสะพานขึ้นตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ ก็จะเห็นคนที่มาถีบจักรยานกันเยอะน่าจะเป็นแบบ สถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่เขามาถีบจักรยานกัน โมยฐานงูเนี่ย ครับ <laughs> อันนี้ก็คือตลาดน้ำ นะครับ วัดสะพานนะครับตอนนี้ก็จะเป็นคนที่มาขึ้นลงกันเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งก็ จะไปที่ตลาดน้ำคลองลัดยม ครับตรงนี้ด้านหลังก็จะเป็น เรือที่พานักท่องเที่ยวมานะครับก็จะมาที่ตลาดน้ำบางสะพานนู้นแล้วก็จะพาไปที่สวนกล้วยไม้นะครับ